คนมีหนี้ฟังทางนี้ คนมีหนี้ฟังทางนี้ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมงาน มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน จังหวัดเพชรบูรณ์ และยุติธรรมพบประชาชน
โฮเฮโลเฮโลเฮโลเฮลาเฮโลสารพาศูนย์ยุติธรรมมาช่วยเหลือน้องพี่ เสิร์ฟความยุติธรรมถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลงพื้นที่เราช่วยทันทีที่รับเรื่องมา
ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป มหกรรมไกล่เกลี่ยครั้งนี้ ตอบโจทย์การแก้ไขหนี้สิน หนี้กยศ หนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ ผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับการลดดอกเบี้ย ลดเบี้ยปรับ ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ ลดปัญหาในเรื่องการฟ้องร้อง และการถูกยึดทรัพย์สินขายทอดตลาด โดยท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และยังมีสิทธิ์ได้รับของที่ระลึก พร้อมรางวัลภายในงานมากมาย
สำนักงานยุติธรรมสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกคนให้คำปรึกษากฎหมายเบื้องต้น ปัดเป่าบรรเทาความทุกข์ทนทั้งวันฟ้ามนให้ผ่องอำไพทั้งวันฟ้ามนให้ผ่องอำไพ
ร่วมกันหาทางออก ฝ่าวิกฤต สร้างโอกาส ก้าวไปด้วยกันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป อย่าลืมไปพบกันในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์ และยุติธรรมพบประชาชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด ถึง เก้า